สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวอักษรเจริญ สาขาวิชาการตลาด ปวสสองทับหนึ่งค่ะ
ดิฉันนางสาวอิสรีวรพันธ์ สาขาวิชาการตลาด ปวสสองทับหนึ่งค่ะ
วันนี้จะมาเสนอขายธูปฤาษีสองใบเถาค่ะ ความเป็นมานะคะ ต้นธูปฤาษีมีจำนวนมากสามารถพบเจอในลุ่มน้ำแม่น้ำลำคลอง และที่โล่งทั่วไปทำให้เกิดความเสียหายทางด้านประมงการเกษตร ทำให้ผลผลิตและคุณภาพลดน้อยลง และวัชพืชจะแข่งแย่งน้ำธาตุอาหารและแสงแดด และพื้นที่การเจริญเติบโตเป็นอุปสรรคในการระบายน้ำเขื่อนชลประทาน และเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงานสวนและไร่ การเก็บเกี่ยวลำบากและการลำเลียง เป็นที่อยู่อาศัยของโรคและศัตรูพืชและสัตว์มีพิษค่ะ ความสำคัญนะคะ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชาวประมงการเกษตรกรรมค่ะ
วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาขั้นตอนการทำบรรจุภัณฑ์ใส่อาหารจากธูปฤาษีค่ะ สอง เพื่อพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้สามารถเอื้อประโยชน์ในด้านการใช้งานมากขึ้นค่ะ สาม เพื่อสร้างอาชีพและเพิ่มรายได้ วัตถุประสงค์นะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาขั้นตอนวิธีการทำธูปฤาษีที่เกิดผลกระทบต่อชาวประมงและเกษตรกรให้มีประโยชน์และเพิ่มรายได้ค่ะ สอง ได้ความรู้ในด้านการผลิตบรรจุภัณฑ์จากการทำกระดาษจากพืชค่ะ สาม นะคะ เพื่อเพิ่มยอดผลิตภัณฑ์แปรรูปให้มีประโยชน์ค่ะ
ขั้นตอนการทำธูปฤาษีสองใบเถานะคะ หนึ่ง นำต้นธูปฤาษีมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อจะได้ปั่นได้ง่าย สอง นำต้นธูปฤาษีที่ตัดแล้วนำมาใส่เครื่องปั่นใส่น้ำพอประมาณ แล้วปั่นให้ละเอียด สาม นำต้นธูปฤาษีที่ปั่นแล้วนำมาใส่แม่พิมพ์ จัดวางให้สวยงาม สี่ นำมาเคลือบกาวแล้วตากไว้ให้แห้งค่ะ
ธูปฤาษีสองไม้เถาของเรานะคะ กล่อง กล่องใหญ่นะคะ ขนาด หกร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนกล่องเล็กนะคะ ขนาด สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ กล่องละ สามสิบเก้า บาทค่ะ สามกล่อง หนึ่งร้อย ค่ะ ลูกค้าใหม่นะคะ ส่งฟรีทุกออเดอร์ค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook อิสรีวรพันธ์นะคะ ภาษาอังกฤษ I T S A R E E W O R A P U N ค่ะ ขอบคุณค่ะ